สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สุคนนะคะพี่น้องค่ะ กะมาพอกันอีกแล้วบ่ได้เจอกันหลายมื้อเนาะบู บ่ได้เจอกันวันที่สวิไลลงคลิปมื้อสุดท้ายวันที่สิบสองเนาะค่ะพี่น้องค่ะหลังจากมื้อนั้น ก็ลงคลิป short ไปเนาะคลิป short ก็เป็นคลิปที่พ่อใหญ่เพิ่นไปเที่ยวแล้วเพิ่นก็ถ่ายเพิ่นเห็นรถอัน รถไถ รถไถเก่ารุ่นเก่าอยู่เมืองนอกเนาะแล้วเพิ่นเขาเอามาต่อเป็นรถอันรถบ้านเนาะพี่น้อง พ่อใหญ่ที่เพิ่นขับน่ะเพิ่นเอามาต่อเป็นรถบ้านเป็นรถนอนเพิ่นก็ขี่ของเพิ่นไปแท็ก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 แล้วแล้วก็พ่อใหญ่เพิ่นก็ พ่อใหญ่เพิ่นเอามา อันถ่ายเอามาให้วิไลเบิ่ง เพิ่นว่ามันมันตาฮักดีว่าซั่นว่าวิไลก็เลยได้โอกาสเอามาลงคลิป short เนาะค่ะ ลงคลิป short ไปเพราะว่าวิไลบ่มีคลิปใหญ่บ่มีคลิปยาวลงมันเป็นวันหยุดวันแม่ลูกหลานมาหา หลานชายมาอยู่นำช่วงวันแม่ ก็เลยบ่ได้เฮ็ดคลิปเฮ็ดคลิปบ่ได้ดอกค่ะหลานญาติเล่นโทรศัพท์ <laughs> อืม แก้ว พริกป่น น้ำปลาน้ำตาล ข้าวคั่ว บกม่วง เขาเอิ้นบกม่วงหยังน้อ ม่วงฟ้าลั่นติพี่น้อง ม่วงนอกฤดู มีสวนที่วิไลเคยพาไปเบิ่งสวนบักท่านตะกี้ล่ะค่ะของน้องผู้นเพิ่นเฮ็ด YouTube คือกันแต่ว่าเพิ่นเฮ็ดเกี่ยวกับการเกษตรเนาะ อืม แก้ว ถามว่าสมบ่ผสมหรอกพี่น้องคะ สมผสมสมนิดๆสมสมมันมัน พอวิไลได้ลงคลิปสั้นไปวิไลบ่ได้ลงคลิปประจำวันวิไลก็เลยเอาคลิป short มาลงเนาะ พอดีกับที่พ่อใหญ่ส่งมาให้ก็เลยมีคลิปมีคลิป short มาลง ขัดรายการบ่ได้เฮ็ดคลิปนะคะพี่น้องคะ หลานมาอยู่นำ สามสี่มื้อช่วงวันหยุดวันแม่ <coughs> เขาอั่น เล่นโทรศัพท์ <laughs> วิไลบ่ได้ตามใจดอกค่ะบ่ได้ตามใจหลานแบบว่าให้เล่นตลอดดอกจ้าแต่ว่าให้เล่นอยู่เป็นบางเวลา แต่บัดนี้ก็ยามอยู่กับหลานมันก็ยากเนาะใส่สิหากินตอนเช้าหรือหาข้าวหาน้ำให้หลานกินเพราะวันเพราะว่าหลานมาอยู่ก็บ่ได้ไปเล่นไสก็เล่นง่อมๆแง้มๆอยู่นี่พูนของเล่นบ่ทันได้เก็บอยู่ <laughs> กระจัดกระจายเต็มอยู่พี่น้อง เขาก็อยู่สองคนพี่น้องเขาเล่นอยู่นี่แหละค่ะง้อมแง้มง้อมแง้มบางเทื่อก็เบิ่งโทรศัพท์แหน่บางเทื่อก็เบิ่งแท็บเล็ตวิไลแหน่ผู้น้อยถึงเวลานอนเว้นก็นอนนอนอยู่อู่นี่แหละค่ะวิไลก็ ผู้ใหญ่นั่นมันใหญ่แล้วมันปสามเนาะค่ะมันบ่นอนเว้น มีแต่น้องนอนเว้น ยามน้องนอนผู้ย่าก็จั่งอนุญาตให้เบิ่งแท็บเล็ต <laughs> ให้ได้เล่นโทรศัพท์เพราะว่ายามน้องนอนอ้ายบ่มีหมู่ อืม ไปเที่ยวเซ็นทรัลก็ บ่ได้เที่ยวหยังดอกค่ะพี่น้องค่ะก็คือ พาลูกพาหลานไปเที่ยวแล้วก็ไปซื้อเสื้อผ้าไปซื้อของซื้อของแล้วก็ ไปหากินอาหารกระจอกกระแจกในห้างเนาะแค่ พาเขาไปเปิดหูเปิดตาในเมืองซื่อๆ เด็กน้อยเขาอยากไป ก็เลยพาเขาไป พ่อแม่เขาบ่ได้มาหาเนาะสำหรับลูกชายวิไล เอ่อเขาก็เฮ็ดงานเขาก็บ่ได้มาวันแม่แล้วก็ อ่าหลานชายกับหลานสาวลูกน้องสาวพ่อแม่เขาก็ บ่ได้ไปมักกันเข้าเมืองเขาหยังกันเลยไปเลยผู้เป็นป้าผู้เป็นป้าก็เลยพาไป อืม มื้อนี้ว่าง อัน บักม่วงบ่ได้ซื้อ <laughs> ขี่รถมาตอนไปร้านค้า เห็นมันตกอยู่นำทางสงสัยเขาสิเอามาขายแล้วมันหล่นผู้หลานเห็นผู้หลานย่าๆบักม่วงว่าซั่นว่าเลยพากันจอดรถเอาเลยเก็บเอา <laughs> เลยได้เอามากิน สงสัยสิเป็นสวนของอั่น น้องผู้ที่เพิ่นเฮ็ด YouTube เรื่องการเกี่ยวกับการเกษตรล่ะค่ะ มันบ่สม แต่สิกินแต่บักม่วงกับ ก็จั่งใดบุเลยขอกินกับแจ่ว พ่อใหญ่ถามว่าหลานบ่อยู่เหงาบ่ว่าซั่นว่า <laughs> พ่อใหญ่ถามว่า หลานไปแล้วหลานบ่อยู่เหงาบ่ว่าซั่น เหงาจั่งใดแต่อยู่ผู้เดียวก่อนพู้นก็อยู่ผู้เดียวเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> มันเป็นเรื่องปกติ ตอนหลานมาอยู่ก็วุ่นวายแหน่จักหน่อย พอหลานกลับไปก็อยู่สภาพเดิม อยู่เหงาๆคนเดียวเนี่ย ถามว่าเหงาบ่บ่บ่เหงาดอกค่ะพี่น้องค่ะเขาเนี่ยมาอยู่คนเดียวจนชินเนาะค่ะมันเป็น ใจ มันเป็นเรื่องปกติของของวิไลอยู่แล้ว น้องไปกวนกีโปมสงสัยมาแล้ว เขาแบบไปกวนกีโปมกันสงสัยมาไปกวน ผู้ใหญ่บ้านไปกวนกีโปมก็ส่วนกูในสูว่าซั่น เขาว่าบ่บ่ให้ไปนำดอกย่านเจ้าไปตายแดดว่าซั่น <laughs> เขาย่านยากเขา มันฮ้อนอย่างนี้พี่น้องค่ะฮ้อนฮ้อน แม่อยู่ เสียงมันจะไปกวนกีโปม พ่อใหญ่นั่งนับมือ <laughs> นั่งนับมือมือเหลือเท่านั้นมือเหลือเท่านี้มือเจ้าสิไปนั่งนับมือเฮ็ดหยังถึงมือมันมันก็ถึงเองนั่นล่ะโทรมายามใดก็เหลือเท่านั้นมือแล้วเด้เหลือเท่านี้มือแล้วเด้มื้อนี้ได้มาจักมื้อนี่มื้อนี้ก็วันที่สิบห้าเนาะพี่น้องค่ะ มันนี่ก็สิเหลืออีกหกสิบมื้อแต่ละว่า หกสิบมื้อหรือเหลืออีกเหลือห้าสิบเก้ามื้อหรือหกสิบมื้อ พี่ๆเพิ่นถามเนาะจ้ะ ว่าได้วีซ่าแล้วคือบ่ไป พี่น้องคะคลิปที่แล้ววิไลก็บอกไปแล้วเนาะค่ะว่าคลิปก่อนเพราะวิไลรับวีซ่ามาแล้ว วิไลก็บอกไปแล้วว่า วิไลถ้าไป พ่อใหญ่ให้ไปฉลองปีใหม่กับคริสต์มาสคริสต์มาสกับปีใหม่นำกัน ก็ถ้าบินไปก่อน วิไลอยู่ได้เก้าสิบมื้อเนาะ บ่แม่นมีปี มันก็สิได้กลับมาก่อน ก็เลย เฮ็ด จองตั๋วให้มันได้ ให้ให้มันได้กลับมาช่วงหลังปีใหม่ไหมค่ะก็เลย ต้องนั่งท่าเวลา หืม ปกติก็เป็นคนกินเผ็ดอยู่นี่นี่พี่น้อง แต่แต่อายุหลายถ้ากินเผ็ดหลายๆมันมันจุกหนัก มันก็ยังดีอย่างหนึ่งว่าว่าฮู้แล้วว่ามีวีซ่าเนาะพี่น้องค่ะแต่แค่เพียงเวลาวัน รอเวลาบินซื่อๆ เพิ่นก็อยาก ใจกันก็อยากพ้อกันไวๆล่ะแต่ว่า เพิ่นก็อยากให้อยู่เทศกาลนำเพิ่นเนาะค่ะเพิ่นก็อยากให้อยู่เทศกาลฉลองเทศกาลนำเพิ่นถ้าถ้าถ้าบินก่อน ก็สิบ่ได้ฉลองเทศกาลนำกันเนาะจ้ะก็เลยเป็นจั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้องค่ะ บ่โดนดอกเนาะพี่น้องเนาะ เวลามันไว ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอาทิตย์หนึ่งปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บสองอาทิตย์ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บสิ้นเดือนปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บสิ้นปี <laughs> เวลามันแล่นไวคือจรวดเนาะพี่น้อง เสียงน้องสาวกับหมู่น้องสาวมาจากกดจิปม <laughs> เจ้าของบ้าน คือว่าอยากไปเขาบ่ให้ไปพี่น้องคะเขาว่าถ้ากินอยู่เรือนโลดเขาสิคนมาให้กิน เขาย้านไปเหย้าแดด จริงๆน้องสาววิไลเป็นเบาหวานเด้อพี่น้อง เป็นเบาหวานคือแม่วิไลล่ะ แต่ว่าเขาหัง เขาสู้แดดสู้หยังแล้วเนาะ <coughs> เขาเลยว่าบ่ไปดอก บ่แม่นอันอัน นักกันอ้างล้นเออบ่แม่นเว้าผิด <laughs> สำลักเพิ่นสำลักพี่ เขาว่าอ้างรถซาเล้งเขาเขาเลยบ่ให้ไป กินไปกินมาเค็ดแขวพี่น้อง บ๊ายบายแล้วพี่น้องค่ะ ก็จำนี้ เดี๋ยวสิไปอั่น ซอยใส่กี่กี่โปมน้ำเขากันเนาะพี่น้องเนาะ ค่อยพ้อกันใหม่เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะพี่น้องค่ะ
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.
As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away, cause every